สวัสดีครับอยู่ในช่อง Theycallmepete นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ isuzu DECA FXZ สามหกศูนย์ อีกเช่นเคยเนาะซึ่งคันนี้เนี่ยยังจะเป็นตัวเครื่องยนต์ยูโรสามอยู่นะนะครับน่าจะเป็นตัวนี้แล้วแหละนะยูโรสามก็ก่อนเปลี่ยนเป็นยูโรห้าตามปีหกเจ็ดนะครับผมตัวนี้ ซึ่งคลิปนี้เราถ่ายกันเดือนพฤศจิกาปีหก หกหกนะถ่ายเมื่อปีที่แล้วนะครับเพราะว่าตารางลงคลิปคันนี้เนี่ยมันได้มกราคมปีหกเจ็ดพอดีซึ่งยุคนั้นน่ะซึ่งในตอนนั้นน่ะน่าจะมีการเปิดตัวยูโรห้าไปแล้วนะผมเลยก็พูดดักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าคันนี้คือคลิปที่เราถ่ายเอาไว้เนาะคันนี้ก็คล้ายๆกับคันที่เรารีวิวเมื่อสองปีก่อนนะเพราะว่าลูกค้าเป็นเจ้าเดียวกันนั่นเองนะครับผมแล้วก็รถคันนี้เนี่ยมีจุดพิเศษอย่างหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูแล้วกันเนาะมันเป็นพิเศษของทางอู่ด้วยแหละเนาะไม่ได้พิเศษอย่างอื่นหรอกนะครับ โอเคเดี๋ยวเราอันนี้คือลูกค้าเขาออกทั้งหมดสามคันนะนี่สามพ่วงเราไปยืนตรงนี้ดีกว่าเพราะว่ามันย้อนแสง อ่ะไหนๆแล้วมาด้านหน้าเดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดของตัวด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยละกันนะครับด้านหน้าตัวรถเนี่ย กันชนก็เป็นกันชนชุบโครเมียมทั้งหมดเลยนะก็จะเป็นกันชนแบบนี้กระจังหน้าชุบโครเมียมเดิมจากโรงงานอยู่แล้วนะเพราะว่าก็ติดจากโรงงานก็เป็นโครเมียมอยู่แล้วคิ้วใต้ กระจังหน้าเนี่ยก็ติดให้เป็นแบบโครเมียมนะครับเป็นแบบเงา ลืมบอกเลยตรงกระจังหน้านะครับใต้กระจังหน้าเราพ่นสีไทเทเนียมเข้าไป นะก็เป็นอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นแก้มข้างนะครับแก้มข้างก็เป็นแก้มข้างเงาเนาะก็ เป็นอย่างนี้นะครับสไตล์สไตล์รถแต่งอยู่แล้วแหละเนาะคันนี้แต่งจัดเต็มนะครับ มีสติกเกอร์ DECA isuzu FXZ สามหกศูนย์ เหมือนเดิม แล้วก็ที่ติดใบปัดน้ำฝนเนี่ยมีดใบดาบเนี่ยจะเป็นแบบไทเทเนียมนะครับ พร้อมกรอบที่ใต้ปัดน้ำฝนเนี่ยเป็นแบบเงา นะก็เป็นอย่างนี้นะครับสำหรับรถคันนี้ คันนี้จะด้านหน้าจะมีไทเทเนียมนิดนึงนะครับ เพราะว่าอันนี้ลูกค้า request มาเนาะสองอันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขากระจกกรอบกระจกเป็นแบบชุบโครเมียมอยู่แล้วเนาะ สไตล์ของเราอยู่แล้วนะครับ ใบเบ้าบันไดเนี่ยเบ้าบันไดเป็นเบ้าบันไดแบบสแตนเลสพร้อมไฟส่องสว่าง แอล อี ดี ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น บันไดนะครับนี่ติดเงาให้ด้วยเพื่อให้คุมธีม ซุ้มล้อติดเงาให้กาบประตูเป็นแบบเงาให้นะครับนี่แล้วก็มีติดสติกเกอร์ Euro ทรี Super Common Rail ตรงนี้ FXZ สามหกศูนย์ แล้วก็ที่ แล้วก็นี่นะครับที่ติดแผ่นสะท้อนแสง มือเปิดประตูก็เป็นแบบเงา คิ้วกันสาดเงานะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยสำหรับรถคันนี้ เรื่องของตัวล้อนะครับ ตัวนี้เนี่ยยางทาง isuzu จับมาให้กับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นยางยี่ห้อ Bridgestone รุ่น Ecopia อาร์ หนึ่งห้าเก้า ขนาดหน้ายาง สองเก้าห้าทับแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า ก็เป็นสเปคเดิมอยู่แล้วนะที่ isuzu ใส่ให้มา ทุกปีอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นยางที่ใส่ใน isuzu รุ่นนี้อยู่แล้วเนาะ นี่ กระทะล้อชุบโครเมียมนะครับ แล้วก็ปลอกดุมล้อเนี่ยเราพ่นสีน้ำเงินไปแล้วก็ติดกรอบเงาให้ด้วยนะ ติดคิ้วเงาให้ เพื่อเพื่อความสวยงาม ถังน้ำมันเดิมจากโรงงานความจุ สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตร พอติดตะแกรงกันคราบแบบสแตนเลส ตรงนี้เป็นถังน้ำมันไฮดรอลิกก็จะอยู่ตรงนี้ บังโคลนอลูมิเนียม นะครับ แล้วก็ คันนี้เนี่ยเราจะ มีธีมนิดนึงนะครับ เป็นน้ำเงินส้มนะ ใต้ท้องรถเนี่ยเราจะพ่นเป็นสีส้มไปให้นะครับ พื้นใต้ท้องกับตัวดัม นั่นเองนะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองมาดูด้านข้าง ด้านข้างก็เป็นอย่างนี้เลยนะ คันนี้เนี่ยเป็นกระบะดัมแผงเหล็กนะครับผม นี่กระบะดัมแผงเหล็ก ความยาวอยู่ที่ หกเมตรสามสิบ กว้าง สองเมตรห้าสิบห้า สูง สองเมตรสิบ นะ สำหรับเจ้าสเปคกระบะตัวนี้ ไฟข้างรถก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะครับ เป็นไฟเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ มีลายเสา จะเป็นอย่างนี้นะครับ ธีม ธีมเน้นธีมเป็นคุมน้ำเงิน ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยหลังเนี่ยก็เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกรอบสแตนเลสนั่นเอง ที่ติดแผ่นป้ายทะเบียน พร้อมไฟส่องสว่างเป็นแบบ แอล อี ดี ตรงนี้จะเป็นลำโพงยึดกับตัวลูก หลายคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มีเขียนอู่ธวัชชัยอยู่ตรงนู้น เมื่อเรามามองดูข้างหลัง ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ วันนี้เรารีวิวแบบ speed run นิดนึงนะ รีวิวแบบด้วยความเร็วนิดนึง เพราะว่าคันนี้เนี่ยมันออกวันนี้ วันที่เราถ่ายทำเนี่ย สี่พฤศจิกเนี่ย วันนี้มันออกอู่นะครับ แล้วก็ ผมอ่ะยังไม่ได้ถ่ายคลิป insert <laughs> ใช่ ยังไม่ได้ถ่ายคลิป insert ซึ่ง insert อะผมถ่ายต่อคันนะ หลายคนจะไม่รู้ insert รถหนึ่งคันที่คุณผู้ชมเห็นผมถ่ายตอนวิ่งตอนอะไรอย่างนี้เนี่ย อันนี้ผมไม่นับตอนวิ่งนะ นับแค่ถ่ายตอนที่รถมันอยู่นิ่งๆอะ แล้วเราถ่ายอะไรไปมาอย่างเงี้ย insert ต่อคลิปนะครับ เราถ่ายประมาณหนึ่งชั่วโมง แต่ตัดใช้จริงแค่หนึ่งนาทีสามสิบวิ หรือบางอันก็น้อยกว่านั้นด้วย บางอันก็ยาวกว่านั้นด้วยนะครับ แต่ส่วนมากคือเราจะให้คงอยู่ที่หนึ่งนาทีเนาะ ซึ่งถ่ายหนึ่งชั่วโมงลงหนึ่งนาทีอะนะ ก็อย่างเงี้ยแหละนะครับ insert <laughs> นะ เราเลยก็ต้องรีบ speed run นิดนึง เพราะว่าไม่รู้ว่าคนขับรถจะมารับรถคันนี้ตอนไหนนะ โอเค มาดูเจ้าของตัวพ่วง ตัวพ่วงเนี่ยก็เป็นสเปคมาตรฐานของอู่เราเลยนะครับ ก็คือความยาวอยู่ที่ เจ็ด เมตร กว้าง สองเมตรห้าสิบห้า สูง สองเมตรสิบ นะ สเปค เจ็ด เมตรเนี่ยก็จะเป็นสเปคมาตรฐานของทางอู่เราอยู่แล้วนะ ก็เป็นสเปคที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากัน คนไหนเล่นรถมือสองเนี่ย ไอ้รถ เจ็ด เมตร อู่เราก็จะมีค่อนข้างเยอะพอสมควร แล้วก็รถคันนี้เนี่ยมีความพิเศษที่ผมพูดไปที่เกริ่นตอนต้นคลิปเนี่ย คันนี้เนี่ยเป็นพ่วง เจ็ด เมตร สามเพลาดำนะครับ คันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ของที่อู่ผลิตขึ้นมานะครับ คันนี้เป็นคันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เลย ซึ่งคันนี้ตอนแรกกะจะสั่งติดสติกเกอร์นะ สติกเกอร์ที่เป็นแบบ แบบให้รู้ว่าคันนี้เป็นคันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด อะ แต่สรุปทำไม่ทัน <laughs> สติกเกอร์ทำไม่ทันนะครับ เดี๋ยวค่อยติดคราวหน้าแล้วกัน ถ้ามีโอกาสเจอกันอีกก็เดี๋ยว เดี๋ยวค่อยติดให้แล้วกันเนาะ สำหรับรถคันนี้ ซึ่งคันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ย ก็คือคันที่เรารีวิวกันตอนคันนี้เลยนะครับ คันนี้เลย คันนี้เป็นคันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ซึ่งสามารถดูได้จากเลขแชสซีของตัวรถนะครับ แต่ผมขอไม่ถ่ายนะ แต่เลขแชสซีรถมันจะเป็นเลขตองหนึ่งเลยอะ หนึ่งสี่ตัว แบบสีเลขอย่างสวยอะ ผมบอกเลยคันนี้นะครับ ก็เป็นตัวเป็นอะไรเป็นความพิเศษนิดนึง คืออาจจะไม่ได้พิเศษอะไรหรอกนะครับ แต่ตื่นเต้น <laughs> ตอนรีวิวนะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้นะ อันนี้จะเป็นพวกสามเหลี่ยมนะครับ บังโคลนอลูมิเนียมทั้งคันอยู่แล้วนะสำหรับตัวพ่วง แล้วก็ยางเนี่ย คันนี้ลูกค้าสเปคมาเลยนะครับ ว่าขอให้ติดยางยี่ห้อนี้คือยางยี่ห้อจินยูรุ่น เจ เอฟ ห้าหกแปด นะครับ ขนาดหน้ายางอยู่ที่ สิบเอ็ด อาร์ ยี่สิบสองจุดห้า นี่คือสเปคที่ อันนี้คือยางที่ลูกค้าสเปค แล้วก็สเปคยี่ห้อกับรุ่นมาเลยนะ กระทะล้อชุบโครเมียม ปลอกดุมล้อเนี่ยเราติดให้เป็นสีน้ำเงินนะครับ เราพ่นให้ น็อตล้อ สิบ ตัวตามมาตรฐานสากล ก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ กันข้าง กันข้างก็เป็นกันข้างสแตนเลสอยู่แล้วนะ ไฟข้างรถคันนี้ก็เหมือนเดิมอยู่แล้วสไตล์เรานะครับ เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็เป็นกระบะดัมแผงเหล็กนะครับผม สามเพลา เจ็ด เมตร ข้างหลัง ไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอยหลังเป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนเดิมนะ พร้อมกรอบสแตนเลส กันชนท้ายสแตนเลส กรอบกรอบที่ติดแผ่นป้ายทะเบียนก็มีแถมมาให้นะครับ อยู่ตรงนี้ พร้อมไฟ แอล อี ดี นี่ มีข้างหลังพ่วงนะมาจอดเรียงกันสามคันก็จะสวยๆนิดนึงนะครับนี่ ซึ่งจริงๆใจผมมาจากรีวิวคันตรงกลางนะแต่ด้วยความว่าคันนี้เป็นคันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เนี่ยเราเลยมารีวิวคันนี้แล้วก็คันนี้บังเอิญว่าจอดอยู่ริมนอกถ่ายชัดหน่อย <laughs> นะเราเลยมาถ่ายคันนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องเก็บรางเครื่องมือของตัวพ่วงนะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับสำหรับกล่องเก็บรางเครื่องมือของรถคันนี้ นี่นะครับ กันข้างสแตนเลสเหมือนเดิมฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังตัวตัวแม่อีกฝั่งหนึ่ง ก็คือรถคันนี้เนี่ยแม่เป็นพ่วงนะครับเป็นพ่วงคันที่หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด เอ้ยนับพ่วงไม่ใช่นับต้องนับว่าตัวพ่วงคันนี้สิเพราะว่า อู่เราอะด้วยความว่ารถค่อนข้างมีหลายรุ่นพอสมควร <laughs> หลายรุ่นมากนะครับหลายไซส์หลายสเปคหลายความยาวหลายหลาย หลายทุกอย่างนะมันเลยก็เพิ่งมาถึงนะครับเลข เอ หนึ่ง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 เนี่ยสำหรับเจ้ารถคันนี้ นี่ กันข้างตรงนี้ก็เป็นกันข้างสแตนเลสเหมือนเดิมนะถังลมอลูมิเนียม กล่องที่เก็บรางเครื่องมือแล้วก็ ที่เก็บแบตเตอรี่นะครับอยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมามองด้านข้างอีกฝั่งหนึ่ง เอ้ยลืมบอกเลยคันนี้ติดตะกร้าผ้าใบสแตนเลสนะแล้วก็หมวกมีการพ่น พ่นโลโก้ของลูกค้านะครับเป็นโลโก้ของเขาเองนะป้ายไม้ก็ป้ายไม้ชื่อลูกค้า <laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปกลับไปดูตัวพ่วงนิดนึงตัวพ่วงคันนี้เนี่ยบันไดแล้วก็ตะกร้าเก็บผ้าใบเนี่ยเป็นสแตนเลสเหมือนเดิมอยู่แล้วนะ แผ่นเสียบท้ายเราพ่นให้เป็นสีน้ำเงินนะครับสำหรับรถคันนี้ นี่โอเคงั้นเดี๋ยวเราลองมาขึ้นดูบนภายในรถคันนี้กันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับเจ้าภายในรถคันนี้ นี่ ก็เป็นอย่างนี้เลยครับสไตล์เดิมๆอันนี้ก็จะเป็นกุญแจนะครับกุญแจก็เป็นอย่างนี้นะเราขึ้นมาบนภายในรถเนี่ยภายในรถก็เป็นแบบนี้เลยสไตล์ดั้งเดิมอยู่แล้วนะครับสไตล์ของ isuzu เขานะก็ จะเป็นแบบนี้เลย เกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์เดิมอยู่แล้วนะครับเกียร์ตบเบรกมือแม่เบรกมือพ่วง พวงมาลัยแบบมีแอร์แบ็กนะครับแล้วก็มามองฝั่งนี้เนี่ยก็จะเป็นก้านยกดัมแม่ลูกนั่นเองนะกับสวิตช์ก็จะอยู่ตรงนี้ นะก็เป็นอย่างนี้เลยซึ่งรถคันนี้เนี่ยผมลืมบอกอย่างหนึ่ง รถลูกค้าเจ้านี้นะครับ เจ้านี้เนี่ยเมื่อครั้งที่เขาออกเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าหลายคนจำได้ เขาได้รถคันที่หลักร้อยคันสุดท้ายของอู่นะ <laughs> จริงๆอันนี้เรื่องจริงเลยคันที่หลักร้อยเลขได้เลขตองด้วยนะครับเลขตองสามตัวตอนนั้นได้เลข ล็อตการผลิตนะครับไม่ใช่ล็อตการผลิตเลขที่ผลิตรถจริงๆเลยนี่แหละเป็นคันที่เก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครั้งนั้นก็คือ แล้วก็มาเขามาออกรถปีนี้อีกปีนี้ก็บังเอิญได้เลขตองหนึ่งเข้าไปนะครับ <laughs> ซึ่งบังบังเอิญนะเพราะปกติ เราจะรันตามนะครับว่าแบบคันไหนเข้ามาไหนลูกค้าออเดอร์มาปุ๊บเราจะผลิตซึ่งคันนี้มันตามออเดอร์พอดีก็คือคันที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ก็คือเป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าแบบได้ข่าวว่าอู่เรามีรถหลายรุ่นด้วยเลขนี้มันเลยเพิ่งมาถึง เมื่อสองปีที่แล้วเป็นเลขเก้าเก้าเก้านะครับสำหรับรถคันนี้ซึ่งคันที่ หนึ่งพัน เนี่ย คันที่ หนึ่งพัน ก็จะเป็นคันสีฟ้าที่เป็นเลขพันคันแรกนะครับคันนี้ คันนี้ก็จะเป็นโหแบบ โหแบบเร็วเนาะเร็วเนาะสองปีเองอะ <laughs> สอง สองปี เดี๋ยวนะเออสองปีเองทำไมมันเร็วรู้สึกเหมือนเพิ่งผ่านมาเร็วๆนี่เองนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ อ่ะดูตัวผู้ดูตัวแม่กันก่อนตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์ล็อกหางนะครับ อันนี้จะเป็นไฟหรี่พ่วงกดปุ๊บไฟหรี่พ่วงก็จะติดซึ่งไฟหรี่พ่วงเนี่ยผมแนะนำนะครับสำหรับพี่ๆคนขับที่พี่ๆคนขับเนี่ยคนไหนนอนข้างทางนะแล้วไม่อยากเปิดไฟรถแบบ อะไรอย่างนี้ใช่ปะไม่อยากเปิดไฟกลัวมันกินไฟเนี่ยอยากให้แบบมันกินน้อยลงอันนี้คือเปิดเฉพาะพ่วงเลยนะครับไฟตัวพ่วงจะติดนะแต่ไฟตัวแม่จะไม่ติดนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้ที่อันนี้เป็นสวิตช์ที่เราคิดมานะครับเพื่อให้คนขับเวลาจอดรถข้างทางเนี่ยเพราะว่าบางทีมันไม่มีไฟบางทีรถขับเนี่ยไม่เห็นรถบรรทุกจอดอยู่นะเราก็กดได้นะครับกดปุ๊บไฟตัวหรี่ไฟหรี่พ่วงก็จะติดทำงานนั่นเองนะครับเป็นไฟสีแดงนั่นเองนะเพื่อให้คนรู้ว่าตรงนี้มีรถอยู่ซึ่งผมแนะนำว่าเปิดหน่อยก็ดีนะครับนี่แต่แล้วก็ไฟพวกนี้เนี่ยมันกินแบตน้อยด้วยนะครับมัน มันเป็น แอล อี ดี แล้วอ่ะกินแบตน้อยแน่นอนผมว่าแบตน่าจะไม่หมดนะสำหรับไฟตัวนี้นะครับซึ่งเปิดตอนนอนได้นะสำหรับพี่ๆคนขับ นะครับโอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอจบเพียงแค่นี้กันก่อนเลยละกันนะสำหรับเจ้า รถคันนี้เนี่ยคันนี้ลูกค้านำต่อเป็นบรรทุกพืชผลทางการเกษตรนั่นเองนะครับสเปคของตัวกระบะคันนี้แล้วก็ คนไหนอยากจะต่อรถสเปคอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรถดำไม่ดำรถเทรลเลอร์รถพื้นเรียบรถหัวลากเอารถมาเพิ่มคานเอารถเก่ามาทำใหม่อู่เราก็รับทำหมดนะนี่อู่เราก็รับทำหมดนะครับผมซึ่งในอู่เราตอนนี้เนี่ย คันนี้ก็จะเป็นรถที่ลูกค้าซื้อต่อเราไปนะครับก็คือรถที่เรา เคยทำมาค่ะรถที่เราทำมาขายนะนี่ก็กำลังรอดูได้เร็วๆนี้ แล้วก็รถพืชผลทางการเกษตรก็เต็มอู่เลยตอนนี้แล้วก็รถดินอีกคันหนึ่งซึ่งรถดินเนี่ยรอดูได้เร็วๆนี้แน่นอนเพราะว่ารถดินเนี่ย ผมใบ้ให้มันเป็นสีพาสเทลที่สวยและเด่นมากนะสำหรับรถดินที่จอดอยู่ตรงนู้นนะครับซึ่งภาพ render ออกมาแล้วภาพต้นแบบรถออกมาหมดแล้วนะครับแต่ตอนนี้รถเขากำลังขึ้นกระบะกันอยู่นะโอเคถ้าคนไหนสนใจเนี่ยสามารถติดต่อได้เลยที่สองช่องทางของเราก็คือทางแฟนเพจ Facebook หจก.อู่ธวัชชัยการช่างหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดหรือจะโทรมาก็ได้ที่เบอร์โทรที่ให้ตอนจบคลิปได้เลยเนาะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว bye bye see you again next time.